สวัสดีครับ ช่างแป๊ะสามพรานนะครับ ก็ มาเป็นคลิปที่2นะครับผมของ หน้าไม้ยิงปลาชุดนี้เนาะ เสร็จสมบูรณ์2ลำด้วยกันนะครับผม ก็แห้งดีแล้วฮะ แห้งได้2วันแล้วครับนะฮะ เดี๋ยวจะมายิง ขวดน้ำให้ดูกันเนาะ เทสระบบเนี่ยฮะ จริงๆก็ test ตอนทำไม่ทำสีแล้วนะฮะไม่ได้ถ่ายนะร้อนอากาศร้อนนะครับ ฝาแฝดนะฮะ แต่ไม้คนละชนิดกันนะครับก็ step นะครับ step เดียวกันเลย ปีก45นะครับปีก45 roller ในค้างคาวนอกนะครับเป็น roller ลูกปืนทั้งคู่นะครับ ยางนี่ใช้เป็นยาง 14.5 มิลนะฮะ ตึงๆกันเลยทีเดียวนะฮะ ดึงนี่เจ็บเลย เจ็บช่วงล่างนะฮะ <laughs> ตัวที่ออกโทนดำๆนี่นะฮะก็ดูใกล้ๆก่อนปึ๊บ ลายจัดเลยนะฮะ เป็นไม้สาทรนะครับผมไม้สาทร ครับ ลองดูใกล้ๆจะเห็นลายชัดเจนนะฮะ นี่ฮะโลโก้ ปึ๊บ ตัวใหม่ๆจะเป็นโลโก้แบบนี้หมดเลยนะฮะ ส่วนอีกลำหนึ่งก็ ไม้ประดู่นะฮะ ประดู่แดง รางประดู่นะครับ ตัวนี้ก็ ของพี่สมคิดเนาะ อันโน้นก็ของคุณพี่น่าจะพี่สิทธิพงศ์นะฮะ ก็แจ้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวมา test ยิงให้ดูกันเนาะ โดนไม่โดนไม่ว่านะฮะ ไม่ลั่นก็พอ <laughs> อยู่ในตำแหน่งพร้อมใช้งานนะครับดึงยางเรียบร้อย แล้วก็ไกนะฮะอยู่ตำแหน่ง safe ตำแหน่ง safe ก็จะประมาณนี้ฮะปลด safe ก็กดลงนะครับ อาจจะ safe ก็ดันขึ้นนะครับดันขึ้น นะไกจะไม่ทำงานนะครับ ปลด safe นะครับโอเค ลูกดอกที่ใช้ test นี่ฮะเป็นลูก 4.5 มิลนะครับผม จริงๆมันรองรับได้ถึง5มิลนะครับ แต่ผมลอง test ลูก 4.5 มิลให้ชมกันเนาะ นู่นนะฮะขวดตั้งไว้แล้ว นะครับโอเคให้ตากล้องช่วยถือก่อน ลำแรกก่อนละกันเนาะ สาทรรางประดู่นะครับผม สเต็ปก็ประมาณนี้ฮะ ชัก80นะครับผมทิ้งปลาย40กำลังงามเนาะ ถอยเมฆก็ได้นะฮะ สันนันนะฮะ ดูลายอีกด้านหนึ่งครับ นะฮะสะท้อนแสงแดดหรือเปล่าไม่รู้นะ เรียบๆสวยงามครับผม ไม่มีปัญหานะครับผม ผมว่ายิงขวดระดับ10กว่าเมตรนี่ ถ้าเป็นปลาก็คงไม่เหลือนะฮะ ยิงขวดไม่พลาดอยู่แล้วนะฮะ แต่ยิงปลาไม่แน่ฮะเพราะปลามันว่ายเนาะ <laughs> ก็ใช้บ่อยๆนะฮะใช้ความชำนาญด้วยนะครับการยิงปลาเนาะ ทำความเข้าใจกับ ของที่เราใช้ นะครับ ก็เดี๋ยวแกะ แยกล่างนะครับลงกล่องพร้อมส่งแล้วนะครับผม คิวต่อไปรอหน่อยนะครับผมกำลังเร่งทำกันก็ ไล่คิวไปเรื่อยๆนะฮะ มาช้าบ้างเร็วบ้างนะฮะ ส่งงานเนาะเดี๋ยวไปดูเป้ากัน โดนจริงหรือเปล่านะฮะ <laughs> เลยจุดไปประมาณเซนหนึ่ง นะเพราะว่าผมเล็งตรงวงกลมนะครับ นะ เลยไปประมาณนั้นแหละ นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะยิงให้แม่นกว่านี้นะฮะ <laughs> ดูลำนี้บ้าง ตัวนี้ขวดพันไปเลยนะฮะ พอใช้ได้นะครับผม ถือว่าผ่านครับ โอเคนะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะอย่าลืม เพจหน้าไม้ยิงปลานะฮะช่างแป๊ะสัมพันธ์นะครับ Facebook YouTube นะครับมีให้ชมกันเนาะ ลองเข้าไปติดต่อสอบถามกันได้นะฮะ 0611977175 นะครับเบอร์โทรติดต่อช่างแป๊ะรับสายเนาะ ถ้าบางทีอาจจะเป็นแม่บ้านนะครับ ระวัง มีการแอบอ้างกันนะฮะ ระวังผู้แอบอ้างด้วยนะครับโทรเช็คให้ดีนะครับผมถ้าได้คุยกับผมดีที่สุดนะครับ โอเค ให้ชมหน้าไม้ ก่อนจาก คิวต่อไปนะฮะของพี่ใหญ่ภูมิดวงนะฮะ กำลังแกะนะครับ รอชมได้เลยโอเคครับสวัสดีครับ